ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่สองร้อยสี่สิบเอ็ด ทั้งหมดนี้เจ้าเก็บมันไว้เถอะ รอบที่สาม พี่ใหญ่อย่ามองข้าแบบนั้นสิ ข้าไม่ได้ทรยศต่อตระกูลอินซะหน่อย เพียงแต่ว่าพวกท่านน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอูเสือจริงๆหรอกนะ ไปอินเซียนลังเลใจอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะพูดกับฉินยูหยาน เพราะนางเองก็ไม่มีความจำเป็นแม้แต่น้อยที่จะต้องหลบซ่อนเรื่องพวกนี้ แล้วนางก็พูดเสียงเบาๆขึ้นมาว่า ที่จริงแล้วพิษที่โม่ส่วนไฟโดนเข้าไปนั้น อูเสียเป็นคนทำมันขึ้นมา ข้าเองก็ถูกบังคับให้กินยาพิษชนิดเดียวกัน ข้าเลยตั้งใจพาท่านกับอาวุโสเจียงเฉินชิงไปวินิจฉัยโม่ส่วนเฟยว่าท่านสามารถตรวจสอบพิษที่เขาโดนได้ไหม ซึ่งหากว่าท่านตรวจพบข้าก็คงบอกความจริงกับพวกท่านไปแล้ว แต่น่าเสียดายที่พวกท่านทั้งสองคนตรวจสอบมันไม่พบ แล้วข้าจะบอกพวกท่านได้ยังไงกัน ทั้งท่านผู้อาวุโสแล้วก็พี่ใหญ่ พวกท่านน่ะเป็นเหมือนของเล่นเด็กสำหรับนางก็เท่านั้นแหละ ไปอินเซียนอธิบายทุกอย่าง แล้วนางก็คลี่ยิ้มออกมา คนที่อ่อนแอกว่าก็ต้องยอมจำนนต่อผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ไปอินเซียนนั้น นางก็เพียงแค่ใช้ชีวิตของคนเหล่านี้ เพื่อที่ตนเองจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกได้นานที่สุด แม้แต่ตระกูลอินที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่ง อูเสวยก็ยังกล้าเผชิญหน้า นี่เป็นสิ่งที่แม้แต่ไปอินเซียนที่มีร้อยชีวิตก็ยังไม่กล้าทำเลย ด้วยทักษะทางการแพทย์ของตระกูลอินที่ทุกคนได้แต่ฝันถึง จึงทำให้พวกเขามีผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งยืนอยู่ข้างๆนับไม่ถ้วน แต่ถึงแม้ว่าไปอินเซียนจะมาจากตระกูลอิน ในทางกลับกัน นางกลัวอูเสวียมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมซะอีก ไปอินเซียนขอเพียงแค่นางมีชีวิตอยู่ต่อได้ก็พอใจแล้ว ความเกลียดชังที่นางเคยมีต่ออูเสวียนั้น ในตอนนี้ก็ไม่มีเหลือ สิ่งที่นางมีให้กับอูเสวีย มีเพียงแค่ความกลัวที่เพิ่มขึ้นมาทุกขณะก็เท่านั้นเอง ในเวลานี้ ฉินยูหยานก็พูดอะไรไม่ออก เนื่องจากความเจ็บปวดที่ได้รับจากพิษที่โดนอูเสวียบังคับให้นางกิน นางทำได้เพียงแค่มองไปอินเซียนด้วยความแค้นปานจะกลืนกิน เจ้า เจ้าสวะ ฉินยูหยานพูดออกมาพร้อมกับฟันที่หักจนหล่นลงพื้น นางด่าไปอินเซียนไปได้ไม่กี่คำก็สำลักเลือดที่ค้างอยู่ในลำคอออกมา พี่ใหญ่ ข้าแนะนำให้ท่านเก็บความพยายามอันน้อยนิดของท่านเอาไว้ดีกว่า อูเสวียไม่ยอมให้ท่านตายง่ายๆหรอก ตอนที่ข้าเห็นยาเข้าไปในปากของท่าน มันถูกทำด้วยมือของท่านเองไม่ใช่หรือ ท่านน่าจะรู้จักมันดีกว่าใคร หากท่านนอนอยู่นิ่งๆ ท่านก็จะไม่ตายในวันนี้ แม้ท่านจะทรมานอย่างแสนสาหัสก็ตาม ถึงแม้ว่าอูเสวียนางยังเด็ก แต่นางก็เป็นคนวางแผนการได้ฉลาดและรอบคอบที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมา สิ่งที่พวกท่านเห็นทั้งหมด เป็นนางที่เป็นคนวางแผน ส่วนอดีตฮ่องเต้ก็ถูกขังไว้ที่คุกหลวง ทรมานทั้งเป็นยิ่งกว่าตาย หากท่านยังคิดว่านางเป็นเด็กสาวธรรมดาแล้วก็ นี่ท่านก็อ่อนต่อโลกเกินไปแล้ว ไปวินเซียนเอาแต่เย้ยหยันฉินยูหยานที่นอนอยู่กับพื้นอย่างสะใจ ตลอดเวลาที่นางอยู่ในตระกูลหวิน นางถูกฉินยูหยานกดดันจนไม่มีแม้แต่ทางสู้ นางจึงหัวเราะเยาะเย้ยฉินยูหยานด้วยความแค้นทั้งหมดที่มี นี่นับได้ว่าเป็นความสุขเล็กๆของไปอินเซียนเลยก็ว่าได้ ฉินยูหยานอยากจะฆ่าไปอินเซียนยิ่งนัก หลังจากที่รู้ว่านางทรยศต่อตระกูลอิน แต่ทว่าเมื่อได้ยินคำพูดของไปอินเซียน ความกลัวก็แล่นเข้ามาจับใจของนางแทน เพราะพิษที่นางทำขึ้นมา จะทำให้นางตายอีกไม่กี่วัน แต่ความทรมานของพิษนี้มันเลวร้ายยิ่งกว่าตายซะอีก พิษที่นางสกัดขึ้นมาอย่างดี เพื่อทรมานคนให้เจ็บปวดที่สุด ถูกนำมาใช้กับตัวของนางเองในวันนี้ ถูกแล้วที่ไปอินเซียนพูด นางย่อมรู้เรื่องนี้ดีกว่าคนอื่น เพราะนางเป็นคนสกัดพิษเหล่านี้ขึ้นมาเอง ถึงแม้ว่าอูเสือจะไม่ได้ฆ่านาง แต่ก็ไม่ได้ปราณีเลยสักนิด นี่นางจะต้องเจ็บปวดทรมานที่สุดจนกว่าความตายจะค่อยๆมาเยือน ความตายในตอนนี้คือความเมตตาอย่างยิ่งของฉินยูหยานที่อูเสวียมอบให้กับนาง อินเซียเซียน ข้าข้า น้ำตาของฉินยูหยานไหลออกมา ในขณะเดียวกันเลือดก็ไหลออกมาจากปากของนางด้วย ไปอินเซียนก็จับแขนนางไว้แล้วพูดว่า พี่ใหญ่ ท่านน่าจะสนุกกับงานอดิเรกของท่านเองนะ ท่านไม่รู้หรอ อูเสวียกำลังเอาคืนที่ท่านทำกับโม่เฉียนเหยียนยังไงล่ะยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่สองร้อยสี่สิบสอง กลับมามีชีวิต รอบที่หนึ่งเจ้าสัตว์ร้ายสีดำได้ลากโม่เฉียนเหยียนตามหลังอูเสือไปในห้องพักของเขาในวังหลวง ขันทีและนางกำนันเมื่อเห็นอูเสือต่างก็หลีกทางให้ พวกเขาทำได้เพียงแค่หันคอไปดูโม่เฉียนเหยียนที่ตามมา โม่เฉียนเหยียนที่มีสภาพที่ไม่น่าดูเท่าไหร่นัก ตามหลังอูเสือไปในห้องพัก โม่เฉียนเหยียนได้รับบาดเจ็บสาหัส ไม่ใช่แค่เฉพาะยาพิษเท่านั้น แต่ยังมีบาดแผลขนาดเล็กและขนาดใหญ่ตามตัว ที่พร้อมจะพรากชีวิตของเขาไปได้ทุกเมื่อ ทว่าทักษะทางการแพทย์ที่มหัศจรรย์ของอูเสวียนั้น สามารถยื้อชีวิตของเขาเอาไว้ได้ อูเสวียสั่งให้เจ้าบัวน้อยขี้เมาเอาโม่เฉียนเหยียนขึ้นไปนอนบนเตียงทันที จากนั้นนางก็หยิบเอายากระสายและยาอื่นๆออกมาใส่ปากของโม่เฉียนเหยียน นางถือเข็มเงินฝังลงไปบนร่างของเขาอย่างรวดเร็วด้วยความชำนาญ ตรงจุดชีพจรต่างๆของเขาอย่างแม่นยำ เลือดสีแดงเข้มที่เกือบจะกลายเป็นสีดำก็ไหลออกมาจากร่างกายของโม่เฉียนเหยียนตรงที่อูเสวียแทงเข็มเงินลงไป จากนั้นนางก็เอายากระสายเข้าปากของโม่เฉียนเหยียนเข้าไปสามเม็ดอย่างไม่ลังเลใจ อูเสวียให้โม่เฉียนเหยียนกินมันเพื่อรักษาบาดแผลที่มากมายของเขา อูเหยาก็ยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า พลางเอามือกอดอกมองดูอูเสวียที่เคลื่อนไหวมืออย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะช่วยชีวิตของโม่เฉียนเหยียนอย่างไม่วางตา เหมียว เจ้านายเจ้านาย เจ้าฮ่องเต้โง่เง่าเนี่ย บาดเจ็บสาหัสจริงๆ เจ้าสัตว์ร้ายสีดำเลียอุ้งเท้าของมันทันที หลังจากที่แบกโม่เฉียนเหยียนเข้าไปในห้อง ซึ่งมันรู้สึกได้เลยว่าโม่เฉียนเหยียนนั้นหายใจเบาขนาดไหน แถมหน้าของเขายังซีดเหมือนคนที่ตายไปแล้วไม่มีผิด กระดูกของโม่เฉียนเหยียนเองก็หักไปหลายจุด เส้นเลือดของเขาถูกสกัดกั้นเอาไว้ อวัยวะภายในของเขาเริ่มล้มเหลว ในส่วนแผลของเขาที่ยังไม่ได้รับการรักษาก็เริ่มอักเสบและติดเชื้อ สิ่งเหล่านี้มันส่งสัญญาณให้เขามีอาการขาดน้ำและไข้ขึ้นสูง ส่วนพิษร้ายเองก็เริ่มออกฤทธิ์มากขึ้น มันเริ่มส่งผลทำลายอวัยวะภายในของโม่เฉียนเหยียน เขาคงอยู่ได้ไม่นาน หากเขาไม่ได้รับการรักษาในทันที เหมียว เจ้านาย เจ้านาย ท่านช่วยเขาไว้ทำไมกัน ท่านต้องพยายามอย่างหนักเลยนะ ทำไมพวกเราไม่ให้คนอื่นขึ้นเป็นฮ่องเต้แทนล่ะ คำพูดของเจ้าแมวน้อยนี้ทำให้แววตาของอูเสือเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นขึ้นมาทันที หากไม่ใช่เพราะตระกูลอินโหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรม นางคงไม่เจอกับปัญหาวุ่นวายมากมายขนาดนี้หรอก อีกอย่างก่อนหน้านี้ อดีตฮ่องเต้ก็คำนวณเวลาให้โม่เฉียนเหยียนตายในอีกไม่กี่ปี โดยการเอาน้ำหยกเกสรทิพย์ใส่พิษข้าวสาลีราตรีลงไป ทำให้ร่างกายของโม่เฉียนเหยียนอ่อนแอเป็นอย่างมาก หากไม่ใช่ว่าอูเสวียเอายากระใสบำรุงเขานับไม่ถ้วน และเอาเมล็ดบัวหิมะเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายเขา โม่เฉียนเหยียนก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่มาจนถึงตอนนี้แน่ หลังจากนั้นถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะมีสุขภาพดี แต่เมื่อตระกูลอิ่นยื่นมือเข้ามาแตะต้องตัวเขา ความตายก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว โม่เฉียนเหยียนได้รับความทรมานมามากมายยิ่งนัก เจ้าบัวน้อยขี้เมาที่ยืนอยู่ข้างเตียงก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ เขามองไปที่โม่เฉียนเหยียนด้วยความสงสาร อืม ชีวิตของชายผู้นี้ช่างแสนเศร้ายิ่งนัก ถึงแม้ว่าเจ้าบัวน้อยขี้เมาจะช่วยอะไรเขาไม่ได้ แต่ก็ยังรู้สึกถึงชีวิตที่น่าสงสารของโม่เฉียนเหยียน พ่อแท้ๆของเขาก็ฆ่าแม่ของเขาไป และฆ่าคนทั้งตระกูลของแม่เขาอีก จนแทบจะล้างบางเลยทีเดียว พร้อมกับที่พ่อและน้องชายของเขาเองก็ร่วมมือกันวางยาพิษเขาด้วย ทำให้ต้องมีชะตากรรมลำบากมากมาย ก่อนที่มาเจอกับอูเสวีย จากนั้นเมื่อขึ้นครองบัลลังก์ได้ไม่นานเท่าไหร่ ก็ถูกคนของตระกูลอิ่นทำให้เขาเป็นแบบนี้ นี่มันจะไม่มากเกินไปหน่อยหรอ หยุดพูด อูเสือพูดออกมาด้วยเสียงที่เยือกเย็น ตอนนี้อาการของโม่เฉียนเหยียนนั้นสาหัสมากๆ นางต้องจัดการแก้ปัญหาที่อยู่ในมือของนางให้เสร็จก่อน นางไม่อยากให้เจ้าบัวน้อยขี้เมากับเจ้าแมวน้อยพูดกันมากมายนัก ตอนนี้นางอยากจะเอาเข็มแทงทั้งสองคนนี้ยิ่งนัก แต่ติดตรงที่ว่านางไม่ว่างทำมันเนี่ยสิ เจ้าแมวน้อยกับเจ้าบัวน้อยขี้เมาก็รู้ดีว่า อูเสวียตั้งใจจะช่วยโม่เฉียนเหยียนให้เขามีชีวิตรอดไปได้แน่ๆ อูเสวียเร่งมือไปที่โม่เฉียนเหยียนอย่างไม่หยุดหย่อน มือของนางขยับเข็มเหมือนการร่ายรำในอากาศแทบจะไม่หยุดเลย อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ การถอนพิษ ก่อนที่จะเอายากระสายให้เขากิน เพื่อชดเชยเลือดที่เสียไป และก็เอาน้ำอุ่นกับเลือดให้เขาเพื่อชดเชยอาการขาดน้ำต่อเส้นเอ็น ส่วนการรักษากระดูกที่หักจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในกระบวนการรักษานี้ ลำดับขั้นตอนการรักษาที่อู่เสือร่างเอาไว้นั้น มันเกิดขึ้นเป็นฉากๆในใจของนางนับเสี้ยววินาทีเลยก็ว่าได้